สวัสดีครับ SHORT on Site วันนี้จะพาทุกคนมาติดตามความคืบหน้าการก่อสร้างโครงการ Mixed Use ระดับโลกอีกหนึ่งแห่ง ที่ตอนนี้มีความก้าวหน้าที่สำคัญเกิดขึ้นแล้ว ซึ่งโครงการนี้ก็คือ Dusit Central Park หนึ่งในโครงการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ขนาดใหญ่ที่สุดในกรุงเทพ จากความร่วมมือระหว่างกลุ่มบริษัท DusitThani และบริษัทเซ็นทรัลพัฒนานั่นเองนะครับ ภายในโครงการก็จะประกอบไปด้วยตึกสูง 3 อาคาร แบ่งเป็นโรงแรมดุสิตธานีกรุงเทพสูง 39 ชั้น อาคารสำนักงาน Central Park Offices สูง 40 ชั้น และคอนโดมิเนียม The Residences at Dusit Central Park สูง 69 ชั้น โดยมีส่วนฐานเป็นศูนย์การค้า 8 ชั้นของ Central ครับ ตัวโครงการ DusitCentralPark แห่งนี้เนี่ยก็มีมูลค่าการลงทุนสูงถึง 46,000 ล้านบาท และอย่างที่หลายคนอาจจะทราบกันแล้ว ก็คือเป็นการพัฒนาใหม่ทั้งหมดบนที่ดินขนาด 23 ไร่ ซึ่งเคยเป็นที่ตั้งของอาคารโรงแรมดุสิตธานีเดิม ที่ถูกรื้อถอนลงเพื่อเปิดทางให้กับอาคารใหม่นั่นเองนะครับ และหนึ่งในไฮไลท์สำคัญของโครงการก็คือการนำเอายอดแหลมสีทอง ที่เรียกได้ว่าเป็นเอกลักษณ์จากโรงแรมดุสิตธานีเดิมกลับมาติดตั้งบนยอดอาคารโรงแรมที่ก่อสร้างใหม่ โดยขณะนี้ก็ได้ดำเนินการเสร็จเรียบร้อยแล้ว ซึ่งตัวยอดดั้งเดิมก็จะมีการครอบทับด้วยยอดใหม่ที่ใหญ่และสวยงามยิ่งกว่าเดิมอีกด้วยครับ ในปัจจุบันอาคารหลักทั้ง 3 ก็อยู่ระหว่างการก่อสร้างอย่างรวดเร็ว โดยอาคารโรงแรมมีความคืบหน้าไปมากที่สุด และจะเปิดให้บริการได้ก่อนในช่วงครึ่งหลังของปี 2567 ตามมาด้วยอาคารสำนักงานและอาคารพักอาศัย ซึ่งทั้งโครงการก็มีกำหนดจะก่อสร้างแล้วเสร็จในปี 2568 นะครับ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งโครงการที่กำลังจะเข้ามาเปลี่ยนทิวทัศน์เส้นขอบฟ้ากรุงเทพ โดยเฉพาะมุมมองจากสวนลุมและย่านพระราม 4 ให้ยิ่งใหญ่อลังการขึ้นอีกมากมายมหาศาลเลยทีเดียวครับ ชมจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ช่อง Bangkok on Site เพื่อจะได้ไม่พลาดชมการอัปเดตโครงการอื่นๆที่น่าสนใจในตอนต่อๆไปนะครับ ขอบคุณครับ